วันนี้เราเลือก TFG มานะครับ
ค่ะ เมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็ระหว่างประชุมเนี่ยต้องบอกว่าโทนบวกมาก คือทางผู้บริหารนี่บูมากนะคะ จนระหว่างประชุมก็คิดในใจค่ะว่าเดี๋ยวจะเขียน paper และเดี๋ยวหัวข้อเนี่ยจะใช้คำว่า ขี่ไก่ขี่หมูทะลุฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยคือดีไปต่อเนื่องในครึ่งปีหลัง
ฮะ
และอาจจะไปปีหน้าเลยนะคะสำหรับในแง่ของแนวโน้มราคาเนื้อสัตว์ เดี๋ยวเล่าภาพโทนในสิ่งที่ทางผู้บริหารได้ ให้ภาพมาก่อนละกันนะคะ ว่าสิ่งที่ทางบริษัทมองว่าแนวโน้มราคาเนื้อสัตว์ยังดีต่อเนื่องไปในปีหน้าเนี่ยค่ะ หลักๆเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือมาจากเรื่องของ ASF นะคะโรคไข้หวัดแอฟริกันหมูที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีที่แล้ว แล้วก็มาหนักๆเนี่ยเอาต้นปีนี้นะคะทำให้ตัว supply หมูของบ้านเราอะค่ะลดลงไปเนี่ยประมาณ 30% แล้วเราก็ได้เห็นราคาหมูเนี่ยที่ปรับตัวขึ้น แล้วก็เราก็พูดบ่อยๆนะคะว่าหมูเนี่ยต้องใช้เวลาในการเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างยาว ถ้าเป็นหมูขุนเลยอะค่ะจะใช้เวลาเลี้ยงเนี่ยสมมุติเราได้ลูกหมูมาแล้วกว่าจะเลี้ยงให้เป็นหมูขุนจน100 โลแล้วก็ชำแหละได้เนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณ6เดือน แต่ก็จะมีพ่อแม่พันธุ์ที่มีการเสียหายไปด้วยนะคะ เพราะนั้นเบ็ดเสร็จทั้งวงจรเนี่ยต้องมี 10-12 เดือนในการจะเลี้ยงสำหรับรอบนี้ แล้วพอไปดูตัวอย่างของจีน หรือว่าเวียดนามที่เคยเกิด ASF ไปก่อนเรานะคะ เขาใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึง2ปีค่ะ กว่าที่ supply เขาจะกลับมาใกล้เคียงกับก่อน ASF อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยเอาระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยมา imply ใช้กับบ้านเรา ซึ่งของเราเนี่ยเกิด ASF เมื่อประมาณสักกลางประมาณครึ่งหลังปีที่แล้วหรือว่าต้นปีนี้ เพราะนั้นกว่า supply จะกลับมาได้อย่างใกล้เคียงเดิมเนี่ยอาจจะเป็นกลางปีหน้านะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางผู้บริหารก็เลยมองว่าน่าจะหนุนให้ราคาหมูเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงไปอย่างน้อยจนถึงปีหน้า พอหมูแพงแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องเกิดตัวราคาเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆนะคะ คือ supply หมูหายไป 30% ก็ต้องมาหา supply ของเนื้อสัตว์ประเภทอื่น ซึ่งสินค้าที่ทดแทนมีความใกล้เคียงมากที่สุดก็จะเป็นไก่อะค่ะ เพราะนั้นก็เลยทำให้ราคาไก่เนี่ยปรับตัวขึ้นมานะคะ นอกเหนือจากการบริโภคในประเทศที่เยอะขึ้นแล้ว พอดีจังหวะเวลากับการ reopen พอดีค่ะ แต่ละประเทศเนี่ยก็กลับมา reopen กลับมาฟื้นตัวในแง่ของเศรษฐกิจกัน ความต้องการบริโภคก็กลับมามากขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นตลาดส่งออกหลักของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นยุโรปกับญี่ปุ่นนะคะ demand ก็เลยกลับมาพอดีค่ะ พอกลับมาเนี่ยก็เลยทำให้ภาพรวมการบริโภคไก่ของเราเนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก ก็เลยส่งผลให้ราคาไก่เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ วันนี้ราคาหมูหน้าฟาร์มนะคะ จะอยู่ประมาณสักกิโลละ113 บาท ทางผู้บริหารมองว่าอาจจะไปถึง130 ได้ในช่วง Q4 แล้วก็ส่วนไก่เองค่ะ วันนี้คือก่อนหน้าเรามาเล่าให้ฟังไปแล้วว่าขึ้นมา 45 บาท 2 วันมานี้ค่ะ แต่เห็นขึ้นมา 46-47 บาทต่อกิโลแล้วค่ะ อันนี้ตัวราคาไก่หน้าฟาร์มนะคะ แล้วก็จะน่าจะยังยืนสูง ผู้บริหาร TFG บอกว่าน่าจะยืน 48-50 ไปอย่างน้อยเนี่ยถึง Q4 เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพราคาเนื้อสัตว์เนี่ยควรจะต้องทรงตัวสูงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และ Q4 ปกติจะเป็น low season ของกลุ่มนี้ แต่ปีนี้เผลอๆอาจจะไม่ใช่ low season ค่ะ Q3 ว่า peak แล้ว Q4 เนี่ยอาจจะ peak ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมราคาเนื้อสัตว์เนี่ยยังดูโอเคมากเลย ส่วนในแง่ของต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ราคาวัตถุดิบก็ยังขยับขึ้นนะคะ Q2 เนี่ยน่าจะเฉลี่ยขึ้นมาประมาณสัก 5% ค่ะ แต่ว่าด้วยปริมาณที่ดีกว่า ด้วยราคาขาย ด้วยราคาเนื้อสัตว์ที่ปรับตัวขึ้นได้สูงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าแนวโน้มทั้งรายได้ แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้น น่าจะต้องเป็นขาขึ้นในช่วง Q2 แล้วก็ Q3 ต้องขึ้นไปอีก Q4 เผลอๆทำจุดสูงสุดของปีนี้นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องไปในปีหน้าจริงๆผู้บริหารบอกว่าดีเพียงปีหน้าเลย คือข้ามไปปีหน้าเลยนะคะ
อืม
เพราะนั้นแต่ก็เลยต้องปรับประมาณการขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้สอดคล้องกับภาพ Q1 ที่ออกมาดี ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทนะคะ ที่ว่าปีนี้เขาก็มีการปรับเป้ารายได้ขึ้นค่ะ เดิมเนี่ยตั้งเป้าไว้ 40,000 ล้านนะคะ โตมาประมาณสัก 15% ได้ ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 45,000 ค่ะ โต 30% เมื่อเทียบจากปีที่แล้วนะคะ Q1 เขาทำได้ 10,000 ล้านแล้วค่ะ เพราะนั้นก็ดูแล้วถ้าภาพเป็นแบบที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้เนี่ย 45,000 เนี่ย แต่ว่าเผลอๆก็อาจจะทำได้นะคะ ก็เลยปรับเป้าเขาขึ้นมาค่ะ ปรับกำไรขึ้นมาเดิมทีทำไว้ 2,000 ล้านค่ะสำหรับปีนี้ แล้วก็ปรับขึ้นมาเป็น 2,800 ค่ะ จะโตเร่งตัวขึ้นเยอะมาก เพราะปีที่แล้วทำได้ 500 กว่าล้านนะคะ แล้วก็ตัว ในแง่ราคาเป้าหมายค่ะ แต่ขยับขึ้นมาเป็น 7.50 บาทนะคะ จากเดิมเนี่ย 6.30 บาท ใช้ PE เดิมค่ะ 15 เท่า เพราะนั้นยังพอมี upside อยู่ประมาณ 15% ก็แนะนำเป็นเก็งกำไรสำหรับในแง่ของ TFG ตอนนี้ถามว่าชอบไหมก็ยังชอบอยู่นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ที่เราพูดมาทั้งหมดเป็น commodity ราคาไก่ราคาหมูมีขึ้นได้มีลงได้ 10 ปีที่ผ่านมาก็เห็นภาพแบบนั้นตลอดนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากค่ะ 37 ล้านตัวต่อสัปดาห์แล้ว ปกติจะเห็น 32 33 เยอะๆ คือ 35 วันนี้คือ 37 ส่วนหนึ่งเนี่ยเลี้ยงขึ้นมาเอาไปแทนหมูที่หายไปด้วยนะคะ เพราะนั้นหลังจากนี้น่าจะได้ทยอยเห็น supply ของหมูที่เข้ามามากขึ้น แล้วก็ตัว supply ไก่เนี่ยก็อาจจะต้องดูอีกทีว่าจะเกิด oversupply ไหมนะคะ แต่ด้วยผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายคนในวงการอุตสาหกรรมหมูไก่เนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าครึ่งหลังเนี่ยยังดีมากนะคะ เพราะนั้นเราก็ยังติดตามแนวโน้มนี้ต่อไป จะบอกคุณผู้ชมว่าด้วยความที่เป็น soft commodity นะคะ เราต้องติดตามราคาเนื้อสัตว์ค่ะ ตอนนี้แต่เฝ้าราคาหมูราคาไก่แบบอย่างใกล้ชิดมากคือดูทุกวันเลย คุณผู้ชมสามารถดูได้ทุกวันนะคะ
อืม
เว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร OAE นะคะ มีทั้งราคาหมูราคาไก่ราคาต้นทุนมีให้ดูทุกวัน ถ้าเมื่อไหร่เห็นราคาเนื้อสัตว์ปรับตัวลงเมื่อไหร่
ค่ะ
เราถึงเลิกเล่นกลุ่มนี้นะคะ เพราะนั้นระหว่างนี้ที่ราคายังดีเรา trading ได้ค่ะ ก็แนะนำซื้อเก็งกำไรค่ะ ราคาเป้าหมาย 7.50 บาท ค่ะ
ครับผมดูกราฟนี่ ตามที่พี่นิดบอกเลยนะว่าไก่ปีนี้นี่บินแบบโอ้โหบินอย่างกับนกเลย
ขี่ไก่ทะลุฟ้าไป
นะครับ ใช่ฮะคือราคา TFG ขึ้นมาแรงจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นเนี่ยถ้าจะมีจังหวะราคาย่อเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องแปลก นะแต่ว่าจังหวะย่อนี่แหละก็น่าจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเข้าเก็งกำไรที่ดีนะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ overbought นะครับแต่เราเชื่อว่า ไก่เนี่ยช่วงนี้ก็จะลงยากนะอาจจะมีจังหวะลงหน่อยแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจที่ยังดูคลุมเครือ
อืม
นะครับด้วย เม็ดเงินที่อยู่ในกระเป๋าที่อาจจะเหลือจับจ่ายใช้สอยน้อยลงหลังจากที่เติมน้ำมันแล้วเนี่ย
อืม
เนื้อสัตว์ยังคงเป็นสินค้าจำเป็น
แล้วหุ้นก็มันไม่ได้มีตัวเลือกที่จะปาเป้าซื้อได้ทุกตัวค่ะ มันมีตัวเลือกจำกัดนะเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นขาขึ้นของหุ้นแต่ละตัวที่มี
ครับผม
story ดีๆ มันก็ขึ้นได้เยอะเกินแบบอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ค่ะ
ฮะ ครับผมอ่ะก็ย่อลงมาถ้าเกิดมีจังหวะย่อเนี่ยซื้อได้นะ TFG ย่อลงมาผมว่าดีเลยแหละเพราะว่ามันจะได้ลดไอ้เรื่องของ overbought ลงไปด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้นะหุ้นเด่นของเราวันนี้คือ TFG นะครับราคาเป้าหมายพี่ต่ายปรับเพิ่มเป็น 7.50 บาทนะครับจากเดิมเท่าไหร่นะพี่ต่าย 6.30 บาท
6.30 บาทค่ะ
ครับผม
ใช่